สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์สิริการอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาขนมไทยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำในการทำขนมเจาะหูหรือขนมดีซำนั่นเองนะคะ ขนมเจาะหูหรือขนมดีซำนั้นเป็นขนมที่ใช้ในเทศกาลเดือน10ซึ่งเป็นขนมที่ค่อนข้างหาทานได้ยากนะคะ เพราะว่ากรรมวิธีในการทำเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากเล็กน้อยนะคะ ขนมดีซำนะคะ บางคนจะเรียกว่าขนมโดนัทฝรั่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าลักษณะของขนมเนี่ยเวลาเรามาทำและทอดเสร็จแล้วคล้ายๆกับขนมโดนัทนั่นเองนะคะ ขนมเจาะหูหรือขนมดีซำนะคะ ใช้ในช่วงเทศกาลเดือน10เพื่อจะให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ใช้เป็นเงินนะคะ เงินแทนเงินนั่นเองนะคะ เพราะว่าลักษณะของขนมเจาะหูเนี่ยคล้ายๆเบี้ยก้นหอยนะคะ สมัยก่อนนั่นเองนะคะ ก็เลยหรือทำเป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็มีรูนั่นเองนะคะ ส่วนผสมของขนมเจาะหูนะคะ มี น้ำนะคะ น้ำเนี่ยเราใช้ในการละลายแป้งนั่นเองนะคะ น้ำมันค่ะ สำหรับทอดนะคะ ส่วนผสมที่สำคัญก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ ใช้ประมาณ1ถ้วย แป้งข้าวเหนียวสักครึ่งถ้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ ประมาณครึ่งถ้วย เกลือ1ช้อนชานะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนั้น เราเอามาผสมกันเพื่อใช้เป็นแป้งที่ทำขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของการทำนะคะ แล้วก็เรามาเริ่มทำขนมได้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ ที่จะทำให้ขนมนั้นมีความกรอบเวลาเราไปทอดนะคะ1ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เพื่อจะให้ขนมนั้นจับตัวเป็นก้อนนะคะ เวลาเราปั้นแล้วไปทอดเนี่ยขนมก็จะได้ออกมาสวยนั่นเองนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ แป้งทั้งหมดนะคะ 2อย่างเนี่ยไม่ต้องเอาไปร่อนนะคะ เพราะว่าเราทำให้ขนมนั้นมัน มีเขาเรียกว่าไม่ต้องละเอียดเกินนะคะ น้ำตาลนะคะ ใช้ครึ่งถ้วยนะคะ เกลือนะคะ สัก1ช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมของขนมนั่นเองนะคะ อันนี้น้ำนะคะเราก็เทใส่ลงไปนะคะแล้วก็ นวดแป้งนะคะให้แป้งเนี่ยมันเข้ากันนะคะ ค่ะ นี่เราใส่แป้งมารวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำให้แป้งนั้นละลายนะคะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเข้ากันดีเราใช้เวลานวดสักประมาณ10นาทีนะคะ อันนี้อาจารย์เอาเนี่ยใช้มือนะคะเพราะว่า แป้งเนี่ยเราจะได้ละเอียดด้วยนะคะน้ำตาลกับเกลือด้วยนะคะ ขนมที่ทำเนี่ยค่ะ จะบอกว่าเป็นขนมที่ ดีสำหรือขนมเจาะหูเนี่ยเป็นกรรมวิธีที่ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะคะหลังจากที่เราละลายแป้ง ให้เข้ากันดีแล้วเราต้องพักแป้งไว้ประมาณสัก15นาทีนะคะแล้วถึงจะเอาไปทอดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักแป้งไว้15นาทีนะคะก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะแป้งก็จะมีความเหนียวนะคะก็เข้ากันดีแล้วนะคะ วิธีการทำขนมนะคะเรา ก็เวลาปั้นนะคะเราเอาน้ำมันมาทาที่มือนะคะเพื่อให้แม่แป้งของเรานั้นติดมือเพราะว่าการที่เราปั้นนี่จะทำให้ลูกขนมเนี่ยมันไม่ติดกันด้วยนะคะ เราต้องการขนาดไหนเราก็ปั้นตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ นี่คือ เราจะทำขนมได้ประมาณสักแป้ง1ถ้วยเนี่ยเราได้สักประมาณ30ลูกนะคะหรือ30อันนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราปั้นแป้งขนาดแล้วแต่ค่ะ ใครอยากได้ ลูกเล็กลูกใหญ่วงเล็กวงใหญ่ก็สามารถทำได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใน1ลูกแล้วเราก็มา ทำให้แป้งนั้นมีความเราจะมาทำเป็น รูปนะคะเราก็จะใช้แป้งนะคะปั้นนะคะ ให้2อันเนี้ยมาชนกันแล้วก็บี้แป้งนะคะให้มีลักษณะ แบนนะคะ เป็นรูนะคะคล้ายๆกับโดนัทนะคะ การทำแป้งให้บางนะคะจะทำให้เราทอดขนมออกมาข้างในก็จะสุกไปด้วยนะคะเนี่ยลักษณะประมาณนี้นะคะให้เป็นรูปสวยงามแล้วก็เอาไปทอดนะคะ ค่ะก็ปั้นขนมทอดไป จนเกือบหมดนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วขนมเราก็จะได้รูปที่สวยงามนะคะ ที่การนะคะเราต้องพลิกขนมไปมานะคะ อย่าให้ขนมนั้น นะคะ มันติดกระทะ นะคะแล้วก็พยายามวนให้ขนมนั้นเป็นวงกลมนะคะ เพื่อให้ขนมนั้นสุกนะคะ ไฟอย่าแรงจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ย เราขนมด้านในมันไม่สุกนะคะแล้วข้างนอกก็จะไหม้ด้วยนะคะ ค่ะขนมเนี่ยที่เราทำนะคะเราพยายามพลิกให้ขนมนั้นเกาะตัวกันนะคะ อย่าให้ขนมเนี่ยมันติดกระทะนะคะลักษณะของขนมเนี่ยอย่าให้ไหม้จนเกินไปนะคะแล้วก็พลิกไปพลิกมานะคะพอเราดูแล้วสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะอย่าให้ไหม้เกินนะคะไฟเนี่ยต้องไม่แรงจนเกินไปนะคะแล้วเราก็ คีบขนมนะคะมาพักไว้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเนี่ยลองทำทานดูกันที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ถึงช่วงเทศกาลนะคะเราก็สามารถทำขนมทานได้เลยนะคะ วิธีการทำเนี่ยสามารถ ดูในรายละเอียดที่อาจารย์ใส่ไว้ข้างล่าง ในท้ายคลิปด้วยนะคะขนมเนี่ยเราจะพักไว้ที่ ข้างกระทะนะคะอย่าให้ ขนมเนี่ยคือให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะเราก็ ตั้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ห่างๆกันนิดนึงนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าขนมเนี่ยออกมาเป็นวงนะคะ สวยงามนะคะ ค่ะหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะคะก็เราก็จะได้ขนมนะคะที่เราพักไว้อย่า ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะให้ขนมนั้น มีความเย็นนะคะแล้วก็เราก็ใส่ในถาดนะคะ สวยงามไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ใส่ไว้ใน ข้างล่างของบทเรียนแล้วนะคะ เราไปทำทานกันดูนะคะขนมดีซัมหรือขนมเจาะหูภาคใต้เนี่ยค่ะ คงทำไม่ยากนะคะฝากนักเรียนไป ลองทำดูนะคะ